นะครับต่อไปก็มาดูตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นนะครับดังรูปนะครับตัวอย่างที่ 1 ก็จะมี นะครับตัวต้านทาน 3 ตัวนะครับ R1 ขนาด 2 โอห์มนะครับ R2 1 โอห์มแล้วก็ R3 5 โอห์มนะครับต่ออนุกรมกันนะครับโดยมีแหล่งจ่าย นะครับ 20 โวลต์นะครับ โจทย์เขาต้องการหาอะไรบ้างนะครับก็คือโจทย์เขาต้องการ อยากรู้นะครับกระแส นะครับ ค่าความต้านทานรวม นะครับแล้วก็แรงดันที่ตกค่อม ตัวต้านทานแต่ละตัวนะครับมีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็คือนะครับ แรงดัน 20 โวลต์ที่ป้อนให้นะครับมันจะตกค่อม แรงดันนะครับ ไอ้ตกค่อม R1 R2 R3 นะครับ ตัวละกี่โวลต์นะครับถึงจะมีค่าเท่ากับ 20 โวลต์เพราะว่านะครับคุณป้อนแรงดันไป 20 โวลต์นะครับมันไม่ได้ไปไหนนะมันก็จะตกค่อมตัวต้านทานนะครับ R1 R2 R3 ก็คือที่เป็นภาระของโหลด นะครับ ทั้ง 3 ตัวนี้รวมกันต้องเท่ากับแรงจ่าย นะครับ ทีนี้ก็อย่างที่ผมกล่าวไปนะครับถ้ามีค่าความต้านทานมากกว่า 1 ตัวนะครับสำหรับวงจรอนุกรมนะครับคุณก็ นะครับ มองจากแหล่งจ่ายไปเนี่ยว่ามันต่อลำดับกันนะครับถ้าไล่ ขั้วก็คือนะครับ บวกลบนะครับกระแสก็จะไหลออกจากนะครับกระแสการนำนะครับก็จะไหลออกจากขั้วบวกของแหล่งจ่ายนะครับ ไหลผ่านตัวต้านทาน R1 ก็คือต้นขั้วก็จะเป็นขั้วบวก นะครับปลายขั้วของตัวต้านทาน R1 ก็จะเป็นขั้วลบ นะครับ ต้นขั้วของตัวต้านทาน R2 นะครับก็เป็นขั้วบวก นะครับปลายขั้วของตัวต้านทาน R2 ก็จะเป็นขั้วลบ นะครับต้นขั้วของตัวต้านทาน R3 ก็เป็นขั้วบวกนะครับปลายขั้วของตัวต้านทาน R3 ก็จะเป็นขั้วลบนะครับต่อครบวงจรกับขั้วลบก็แสดงว่ากระแสก็จะไหลวนนะครับ ตามเข็มนาฬิกานะครับจากขั้วบวก ของแบตเตอรี่นะผ่านตัวต้านทาน R1 R2 R3 ซึ่งลักษณะแบบนี้คือวงจร อนุกรม แสดงว่าจากรูปนะมันมีตัวต้านทานมากกว่า 1 ตัวนะคุณย้อนไปดูกฎของโอห์มนะของวงจรอนุกรม นะครับ เรา ต้องการหาค่ากระแสที่ไหลผ่านตัวต้านทานแต่ละตัวซึ่งกระแสมันเท่ากันนะครับ จะไหลผ่าน R1 R2 R3 นะมันเท่ากันหมดเพราะว่ามันเส้นเดียวกันหมดนะมันไม่มีแบ่งไปไหน นะครับก็แสดงว่าพฤติกรรมของวงจรอนุกรมคือกระแสเท่ากัน แต่ตัวที่มัน แบ่งก็คือแรงดันนะมันจะแบ่ง นะที่ V1 กี่โวลต์นะครับ V2 กี่โวลต์ V3 กี่โวลต์ นะครับ รวมกัน V1 V2 V3 บวกกันต้องเท่ากับแรงจ่ายคือ 20 โวลต์นะครับก็แสดงว่าอันดับแรกเราก็ต้องหานะครับก็คือไล่ลำดับตั้งแต่ A ถึง E นะครับก็คือหาค่าความต้านทานรวมนะครับ จากกฎของโอห์มของวงจรอนุกรมก็คือค่าความต้านทานรวมสามารถเอามาบวกกันได้เลยนะครับก็คือ R1 บวก R2 บวก R3 นะครับก็มีค่าความต้านทานรวมคือ 8 โอห์ม นะครับ ดังนั้นเมื่อคุณรวมเป็นก้อนเดียวนะครับก็แสดงว่าข้อ B กระแสรวมนะครับกระแสที่จ่ายจากแบตเตอรี่ 20 โวลต์ก็เท่ากับ นะครับ แรงจ่ายหารด้วยค่าความต้านทานรวมนะครับ ก็ 20 หารด้วย 8 ก็คือ 2.5 แอมป์ไอตัว 2.5 แอมป์นะครับมันจะไหลผ่าน R1 R2 และก็ R3 เท่ากันเพราะว่ามันไม่มีแบ่งไปไหนนะครับ มันเป็นเขาเรียกว่าเป็น นะครับเป็นเส้นเดียวกันหมดนะครับก็แสดงว่ากระแสไหลเท่ากันหมด นะครับต่อไปเมื่อคุณรู้กระแสนะครับอยากรู้แรงดันตกค่อม ค่าความต้านทานนะครับ R1 ก็คือ V1 นะครับ R2 คือ V2 R3 คือ V3 นะครับมีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับเรารู้ค่าความต้านทานเรารู้กระแสที่ไหลผ่าน ตัวมันนะครับก็หาแรงดันตกค่อมนะครับ ของแต่ละตัวได้นะครับดังนี้นะครับจาก ก็คือข้อ C นะ V1 ก็เท่ากับ I1 คูณ R1 เนี่ยคุณสังเกตนะครับ กระแสมันเท่ากันหมด นะครับ คูณกับค่าความต้านทาน R1 ก็จะได้ V1 นะครับคูณค่าความต้านทาน R2 ก็จะได้ V2 คูณกับค่าความต้านทาน R3 ก็จะได้ V3 นะครับ คุณรวมกันดูนะมันก็จะได้เป็น 20 โวลต์นะครับ ต่อไปข้อดีกำลังไฟฟ้าของ ตัวต้านทานแต่ละตัวนะมันกินกำลังไฟฟ้า นะตัวละกี่วัตต์ก็ นะครับคุณจะใช้สูตร นะครับศักย์ที่ตกค่อมตัวมันนะครับก็คือแรงดันคูณกับกระแสที่ไหลผ่านตัวมัน นะครับ ก็ได้หรือจะ เอากระแสยกกำลังสองนะครับคูณกับค่าความต้านทานนะครับก็จะได้ นะครับกำลังไฟฟ้าวัตต์เช่นกันนะครับหรือเอาแรงดันที่ตกค่อมตัวมันยกกำลังสองนะครับหารด้วยค่าความต้านทานก็จะได้กำลังไฟฟ้าวัตต์เช่นกัน นะครับ นะครับอันนี้ก็คือข้อ E ก็คือค่ากำลังไฟฟ้าวัตต์รวมนะครับเขาคำนวณให้ดูนะครับคุณเอา แรงจ่าย นะครับคูณกับกระแสรวมนะครับก็คือแรงจ่าย 20 โวลต์กระแสรวมคือ 2.5 แอมป์นะครับก็จะได้ 50 วัตต์ หรือเท่ากับคุณเอา กำลังไฟฟ้าที่ ไม่ใช่นะครับกำลังไฟฟ้าถูกแล้วนะครับกำลังไฟฟ้าของตัวต้านทานแต่ละตัวบวกกันนะครับก็จะได้กำลังไฟฟ้ารวมเห็นป่ะมันเท่ากันหมดนะครับเช็คความถูกต้อง นะครับ ต่อไปนะครับเขาให้หานะครับ กระแสรวมนะครับแล้วก็ แรงดันที่ตกคร่อมค่าความต้านทาน R2 นะครับ ก็แสดงว่ามีค่าความต้านทานมากกว่า1ตัวนะครับคุณก็เอามารวมกันเห็นไหม นะครับ นะครับซึ่ง จะพบว่านะครับตัวต้านทาน R1 R3 แล้วก็ R4 มันเท่ากันนะครับเขาก็เลยเอา 3 คูณกับ ค่าของมัน นะครับก็ได้เป็นปริมาณของตัวต้านทาน3ตัวแล้วนะครับแล้วก็มาบวกกับตัว R2 ก็คือ 4 โอห์ม นะครับก็จะได้ค่าความต้านทานรวมคือ 25 โอห์ม นะครับโจทย์เขาต้องการหากระแสที่ไหลผ่าน ตัวต้านทานแต่ละตัวนะครับก็คือคุณรวมเป็นก้อนเดียวนะครับก็จะเป็นกระแสที่ไหลในวงจรทั้งหมด นะครับก็ นะครับกระแสที่ไหลในวงจรนะครับก็คือกระแสที่ไหลผ่านตัวต้านทาน4ตัวนี้เท่ากันหมดนะครับก็หาได้จาก แรงจ่ายนะครับหรือศักย์ของมันนะครับศักย์รวมนะครับหารด้วยค่าความต้านทานรวมก็จะได้ กระแส นะครับทีนี้โจทย์ก็ต้องการหาแรงดันที่ตกคร่อมตัวต้านทาน R2 นะครับก็เอากระแสคูณกับค่าความต้านทานนะครับก็จะได้แรงดันที่ตกคร่อมตัวต้านทาน นะครับ R2 แล้วนะ8โอห์มไอ้8โวลต์นะครับตัวที นะครับ ตัวอื่นก็เช่นกันนะครับลองดูนะครับนักศึกษา ต่อไปนะครับ การอนุกรมแหล่งจ่ายนะครับก็เหมือนกับ การอนุกรมแบตเตอรี่นะครับถ้าคุณสังเกตนะแบตเตอรี่อย่างเช่นแบตเตอรี่ 12 โวลต์ นะครับคุณต้องการให้มันเป็น 24 โวลต์คุณก็ต่อในลักษณะอนุกรมนะครับก็คือ นะครับศักย์สูงต่อกับศักย์ต่ำ นะครับศักย์สูงต่อกับศักย์ต่ำนะมันก็จะเป็นการรวมกันนะครับ เห็นไหม ทำไมมันรวมกันได้เพราะว่าทิศทางกระแสมันไหลออกจากขั้วบวกเหมือนกัน นะครับก็แสดงว่ามันไหลออกจากขั้วบวกเหมือนกันก็แสดงว่าแรงดันมัน นะครับรวมกันได้แต่ นะครับก็คือมันช่วยกันจ่ายกระแส เห็นว่าเพราะว่ากระแสมันเส้นเดียวกัน นะครับก็แสดงว่าที่รวมกันไปนะครับ3ตัวนี้จะช่วยกันจ่ายกระแสนะครับ เนี่ยนะครับ แต่ถ้าคุณสลับขั้วกันนะครับ มันจะหักล้างกันนะครับ เนี่ยว่าอย่างเช่นก็คือคุณดูทิศทางของ ตัวที่มัน นะครับรวมกันมากกว่านะครับคุณดูนะครับก็คือ3โวลต์กับ9โวลต์นะครับทิศทางมันทิศทางเดียวกันแต่ไอ้4โวลต์เนี่ยมันสลับทิศทางกันก็แสดงว่าทิศทางบวกกับบวกนะมันจะหักล้างกันนะครับก็แสดงว่า นะแรงดันรวม ของรูป B นะครับก็คือ9บวก นะครับ9บวก3นะครับลบด้วย4นะครับ แสดงว่าการอนุกรมกันนะครับจะเพิ่มนะครับก็แสดงว่าคุณจะอนุกรมกันได้ต้องศักย์สูงนะต่อกับศักย์ต่ำ นะครับ ตัวนี้ก็คือวิธีการวัดกระแสกับแรงดันนะครับ ก็อย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับกระแสต้อง อนุกรมอย่างเดียวนะห้ามวัดขนานนะ วัดผิดเมื่อไหร่นะ เครื่องมือวัดคุณพังทันทีนะครับเนี่ยว่า คุณจะอยากรู้นะครับกระแสที่ไหลผ่านตัวต้านทาน R นะครับ คุณต้องตัดวงจรออกนะครับแล้วก็เอา นะครับแอมมิเตอร์นะไปอนุกรม นะครับแต่ถ้าวัดแรงดันนะครับก็คือวัดขนานนะวัดคร่อมนะครับถ้าพูดแบบ ภาษาช่างหรือภาษาทั่วไปนะครับก็คือการวัดคร่อมนะครับหรือวัดขนานนะครับ อันนี้ก็คือการวัดขนานนะไม่ว่าจะเป็น แรงดันตกคร่อมตัวต้านทานหรือแหล่งจ่ายนะครับต้องวัดขนานเสมอนะสำหรับแรงดัน แต่ถ้ากระแสต้องอนุกรมเสมอนะห้ามวัดผิดวิธีนะครับ ไอตัว เครื่องมือวัดคุณนะครับพังทันทีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับนักศึกษาลองทำดูนะครับ